ทุกคนเดี๋ยวแอบตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ จะให้ดูปฏิกิริยาของคน ก็ไหม
อยากหิวข้าวมาก
ก็ค่อยกิน อะไรติดปาก
กินขนมมาเมื่อกี้ แต่งเว้าเลยไง
อืม
ไปประชุมแต่แต่งเว้าเลย
เว้าอะไรมันไม่ได้โชว์อะไรมันก็เป็นเกาะอก
อืม อืมอืม อืม มันเคี้ยว
เที่ยวอะไร ไม่เคย
อืม อืมอืม
มันเที่ยวอะไรก่อน
มันเคี้ยวอ่ะเธอใส่ ชุด ไง
อย่างนี้ทำไมแต่งได้อะ แบบนี้ทำไมแต่งได้
เราไปด้วย
ฮะ
เข้าไปด้วยไง
ไม่ใช่วันนั้นที่มันใส่เสื้อแบบอย่างเงี้ย อย่างนี้คือได้ใช่ไหมมันเกาะอกอะไรเงี้ยเกาะอกได้เป็นสายเดี่ยว
แต่นี่มันหลวมเลยนะ
แล้วมันก็ไม่ได้โชว์หน้าอกแต่หมายถึงว่ามันปิดตรงนี้ใช่ไหมที่ให้ใส่อะ แต่ว่าถ้ามันเว้าอย่างเงี้ยมันเห็นแบบร่องอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ทำงานก็ต้องได้เพราะว่ามันเป็นชุด
ใช่เออทำงานอ่ะไม่ว่าแต่หมายถึงว่าที่ไม่โอเคคือถ้าเกิดว่าไปข้างนอกแล้วเป็นเว้าเห็นหน้าอกอย่างเงี้ยคือไม่ได้
ใช่เพราะเราก็เป็นผู้ชายเราก็
อ๋ อ
เคยเป็นผู้ชายที่แบบเสือๆอยู่นะเราก็รู้อยู่ว่า
แต่เป็นเสื้อกล้ามชายเดี่ยวกับเกาะอกอะได้ ถ้าหมายเห็นว่าเห็นแค่ไหล่อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เห็นแบบเนินอะไรเงี้ย
ได้ได้ ถามเยอะ
ไม่ใช่ก็ถามก็แบบ ก็เห็นแบบแต่งอย่างนี้ได้ไงก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมแบบนี้
อ๋อ
แต่มันก็จะมีเว้านิดนึงแต่ทำไมไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เนี้ยอ๋อมันปิดคอใช่ไหมเออ
ใช่ครับที่รัก ใช่เธอรักเขาไหมล่ะ
จ้า
เธอรักเขาไหม
จ้า
เนี่ย ต้นทุนเลย
ไหน เดี๋ยว ขอดูอันนี้หน่อย
ไม่มี
ไม่
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเขาเปิดให้ ทุกวันนี้ก็ซื้อแต่เพลงเต็มเลย อืม
ก็ในนั้นยังไม่เอาออกใช่ไหมในต่อ
ไม่
โอเคไว้นั่นแหละ
อันนี้ เข้า วันนี้
ใช่นะ
เข้าเพราะว่า มันเหลือ12ที่วันนั้นแต่เข้า ไปแล้ว เข้าเลย
ไม่ในต่อยังไม่เอาออกใช่ไหม
ไม่เก็บไว้ก็เธอให้เขาเก็บไว้
โอเค
ทุกวันนี้นี่ ทุกบาททุกสตางค์อยู่เธอหมด
ก็เหลือไว้ใช้แค่นั้นแหละ 4-5 หมื่นแค่นั้น มันจะไปใช้อะไรก็เหลือไว้เก็บ บัญชีละหมื่นบัญชีละ20,000ก็โอเคแล้ว
จ้ะ จ้ะพี่
ก็มีติดตัวไว้ 4-5 หมื่นก็พอได้ ใช้ ผู้ชายน่ะถ้ามันมีเงินมันจะมีความคิดแบบ อุ้ย
ไม่เชื่อไหมว่าเงินทุกวันเนี้ย
สตาร์ทอย่างเงี้ยอัดสตาร์ทคู่แล้วเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โอ้โหไม่ได้ขนาดหรอกมันต้องซื้อแล้วก็เป็นคนที่อยู่กับเพื่อนฝูงอะ
เออ
อย่างน้องเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ค่อยซื้ออะไรเยอะแยะมากมายอะ แต่ก็สบายใจที่เงินมันอยู่กับเธอมันก็ไม่ได้ไปไหนแค่นั้นแหละ ก็ดีมันก็เหมือนวันหนึ่งมันก็เป่าเดียวกันอะ ถ้าเราคิดว่าจะเป็นครอบครัวนะคนเรา
ก็ดี
เพราะอย่างแม่ก็ยังเก็บให้พ่อเลย
ก็คิดถูก ถ้าอยู่กับเขาในเหลือทุกบาทอะ แล้วก็สบายใจไม่ต้องแบบ
ว่าไง
อืม เอา